ดีครับ สวัสดีในยามอากาศ หนาวๆนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนมกราคมพ.ศ. 2569 นะฮะ ไม่ใช่68นะฮะปีวันนี้เป็น 69 แล้ว นะฮะจะหลงอยู่เรื่อยเลย วันนี้ก็จะมา พบนะฮะเกษตรกรที่เคยใช้ยาฮอร์โมนแอซิดพัทและก็แอซิดเอสนะฮะเนี่ยตัวที่น้าชัยกำลังอุ้มอยู่นี่นะฮะ แล้วก็จะจีบท่านนะฮะจีบน้องให้ปลูกฟักทองด้วย <laughs> แล้วก็ลูกเมื่อวานอ่ะที่เถียงกันนะฮะว่าได้กี่กิโล พอดีก็เลยมาชั่งให้ดูเห็นกับตาเลยนะฮะ5 โลใครทายถูก นะเมื่อวานใครทายถูกฮะ ก็อย่าลืมทักกลับมาเมื่อวานใครทายถูกก็ได้ฮอร์โมนแอซิดพัทกับแอซิดเอส1ชุด
แอซิเค
แอซิดเคนะฮะ1ชุด
อืม
นะฮะชุดนี้ก็ ขวดละ400เนาะ400 800 บาทนะฮะ ก็รีบทักมาที่ 0815010848 นะชัยนะฮะ แล้วก็มาดูกันครับว่าในต้นตำรับในการที่ฮอร์โมนแอซิดพัทกับแอซิดเอสเนี่ย คุณภาพเขาเป็นยังไงแต่น้องเขาไม่ได้ออกนะฮะ อายสื่อนะฮะสวยนะฮะน่ารัก ที่ใช้ก็คือกระเทียม แหมน้องสงสารน้าชัยหน่อยออกบอกว่ากระเทียมดีได้ไหม
เอาเสียงได้เอาเสียงได้
กระเทียมดีมากค่ะ
กระเทียมดีมากค่ะได้ยินไหมคะ แล้วก็ หัวหอมล่ะดีไหม หัวหอมก็เหมือนกับกระเทียมแล้วเนาะ
ค่ะ
น่าจะดีนู่นส่งไปที่นู่นนะฮะวันนี้เอา
เหมือนกัน
วันนี้
กี่ลัง
วันนี้เอายามาส่ง
2 ลังเลยกี่ปีแล้วฮะลูกฮะ
แอนกี่ปีแล้วนะ3 ปีแล้วเนาะ
3 ปีแล้ว
3 ปี
3 ปีแล้วนะ
แอนใช้กับอะไรบ้างนะ
สตรอเบอรี่
เรา
แม่
กระเทียมค่ะ
อือฮึ
หันกล้อง
ผัก
อืม
ผักก็ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่กระเทียม แล้วก็
ผักกาดขาว
ผักนี้ด้วยเหรอ
ผักกาด
ตายแล้วใช้กับผักนี้ด้วยเลยโอ้ยหัวใหญ่นี่กี่โลเนี่ย
10 โลค่ะ
10 โล เดี๋ยวกลับบ้านนี้ กี่บาทแล้วซื้อเนาะ
<chuckles> อือฮึ
ใช้ยาเราด้วยเนาะสองอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
น้าชัยอยากจะบอกทุกท่านนะว่า มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ถ้ายาไม่ดีพอเนี่ยเนาะ ใช้ยานี่ต้องระวังมากเลย หนึ่งต้องปลอดภัยต่อคนทาน สองต้องดีจริงด้วยเพราะผิวเขาบางนะฮะมาดูฮะคืออะไรฮะเนี่ยน้องหนึ่ง เดินมาดูหน่อยฮะ นี่ค่ะหนุ่มขายสตรอเบอรี่ค่ะ <laughs> ฉีดยาแอร์ซิพัทกับแอร์ซิเกต3 ปีแล้วว่า
อืมอืมกินเลยลูก
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย
กินได้
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ไม่ ไม่มีนี่เหรอ
นี่ฮะ หวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวปี๊ด
หวานเจี๊ยบ หัวเราะทำไมหวานเจี๊ยบ
<chuckles>
อร่อยฮะ เราเดินมาดู มันจะมีหลายไซส์ นะฮะนี่ก็เป็นกระป๋องกระป๋องป๋อง
อันนี้เบอร์เล็ก อันนี้เบอร์เล็ก
นะฮะท่านใดที่ สั่งน้องก็ส่งได้นะ
ใช่
ส่งได้ไหมน้อง ทางเคอรี่นะ เดี๋ยวนี้ค้าขายต้องเอาแบบนี้แหละ ติดต่อน้าชัยมาดีกว่าเดี๋ยวน้าชัยกินกำไรไหม
สตรอเบอรี่
เนี่ยฮะ นี่เกรดดีอยู่ตรงไหนฮะ นี่เกรดดีใช่ไหมฮะ
ลูกใหญ่
นี่เกรดดีเนาะ
ลูกใหญ่มาก
โอ้นี่เกรดดี1 2 3 A B C
อืม
โอ้ ลูกทำไมมันสวยอย่างนี้เนี่ย อวดน้องอีฟหน่อยฮะ น้องอีฟถ้าอยากจะทานนะ ที่บางสะพานนะฮะใต้ สั่งพ่อมาเด้อ <laughs> โลละ300อร่อยมาก อย่าลืมนะฮะฉีดดีนะฮะค่ะท่านใดที่ ปลูกสตรอเบอรี่นะฮะ ก็สั่งมาที่ 0815010848 ถ้าใครปลูกฟักทองก็ฉีดได้ถ้าใครปลูกลุยก็ฉีดได้เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วฉีดได้ทุกพืชเลย สำคัญที่สุดสตรอเบอรี่หวานกรอบหอมอร่อย นะของน้องแอนสั่งได้ นะฉีดกับแอซิคพลัสกับแอซิเค วันนี้ ให้มาดูว่าผลงาน ของแอซิคพลัสกับแอซิเคสุดยอดปีที่3ครับ อย่าลืมนะฮะทักมาที่ 0815010848 สั่งทั้งยาสั่งทั้งสตรอเบอรี่ได้เลยครับ สวัสดีครับ